สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง azpaG นะครับหรือว่า Gapza นะ จากคลิปก่อนหน้าที่แนะนำ skill SHINKIRO ไปแล้วนะครับ ก็มีหลายคนสนใจอาชีพนี้อยู่ไม่น้อยเลย แล้วก็รอเล่นอยู่เยอะนะครับนะสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว แล้วรออยู่ก็อาจจะเข้าใจอาชีพนี้ แล้วก็อัพเป็นกันอยู่แล้วด้วยนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีเลือกไม่ถูก อ่ะวันนี้ผมก็จะมาไกด์เบื้องต้นให้นะครับสำหรับ status นะจะแนะนำให้คร่าวๆนะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนตามแบบของเพื่อนๆกันเองด้วยนะครับนะแบบว่าเผื่อบางคนของชิ้นนี้อะไรต้องการ status นี้อะไรครับต้องปรับเปลี่ยนตามของตัวเองด้วยนะครับนะสำหรับ skill ก็จะมีแนะนำ2แบบนะครับสำหรับคลาสนินจากับคางเงโร่นะครับช่วง 1-200 นะคนที่มี item กับไม่มี item จับคนละแบบกันนะครับนะมาเรามาเริ่มกันด้วย status ก่อนเลยนะครับนะสำหรับอาชีพนินจานี้ status หลักๆนะครับที่จำเป็นเลยก็คือ Strength Dex และก็ Vit นะครับนะ3 status นี้คือหลักๆนะครับเริ่มแรกด้วยค่า Strength นะครับอันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยอัพ120นะครับเพราะว่าผมเนี่ยใส่เท้า Temp Strength นะเพราะว่าผมไม่มีเท้า Exo ด้วยก็เลยแบบอัพ120นะครับแต่ถ้าใครมีรองเท้า Exo นะครับอัพ108 ก็จะเหลือ point นะครับไปลงอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยนะแต่สำหรับคนที่บ้า damage อาจจะลง 120 ด้วยก็ได้นะเพราะมันแรงจริงๆนะครับนะแล้วก็ได้พวกแบกน้ำหนักเป็นตัวคูณ skill อะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ Strength นะต่อมา AGI นะครับสำคัญอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับนะสำหรับ AGI นะถ้าอยากเล่นพลิ้วๆลื่นๆนะครับลงสัก 90 ถึง 100 ไปเลยนะเพราะยังไงเนี่ยสำหรับนินจาค่า AGI เนี่ยมันได้ Attack Speed นะครับได้ค่าหลบนะสำคัญนะเวลาลากมอนอะไรเงี้ยมีโอกาสหลบเยอะและไม่โดนตีชะงักอัพสัก 90 ถึง 100 ก็ได้ หรือถ้าใครเล่นหูอิมลง 120 ไปเลยครับตีแรงไวและโดนทุกดอก อันนี้คือทีเด็ดนะครับอนาคตผมก็จะซื้อให้ได้อยู่นะครับนะต่อไปค่า Vit นะครับสำหรับค่า Vit นะคลาสเสริมเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าคลาสเสริมเนี่ยมันไม่มี high class ใช่ไหมเลือดมันน้อยมากๆเมื่อเทียบกับคลาสหลักนะครับแล้วก็ Def เนี่ยถือว่าเหมาะกับนินจามากเลยนะเพราะว่านินจาเนี่ยมันมี skill Earth Charm หรือก็คือลูกแก้วดินนะครับสำหรับลูกแก้วดินมันจะเพิ่มพลังป้องกันให้ด้วยยิ่ง Def เยอะยิ่งเพิ่มเยอะนะครับแนะนำอัพ100ถึง120 ไปเลยแม้ว่าคุณจะไม่มี item ที่ combo ก็อัพไปเลยครับคุ้มมากๆนะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่อยากเสีย point ถึง120นะครับลงแค่100ก็ได้นะใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ต่ำกว่า100ไม่แนะนำนะเพราะเลือดมันน้อยมากจริงๆนะครับนะต่อไป Int นะครับสำหรับนินจานะเป็นอาชีพที่เลือดน้อย mana น้อยนะครับนะอัพติดไว้สัก 20-50 ก็ได้นะครับนะเพื่อที่เราจะได้มี mana หรือ SP นะครับที่มากขึ้นเวลา spam skill นั่นเองนะแล้วก็เวลา Pure Soul เรารีเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์รี mana เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง mana เยอะน้อยไม่มีผลเรารีเยอะอยู่แล้วถือว่าได้ใช้ด้วยนะครับ Dex นะครับเมื่อก่อนถือเป็นค่าที่สำคัญมากๆสำหรับนินจาเลยนะนินจา ส่วนใหญ่อัพ 100ถึง120 เกือบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต้องการค่าฮิตค่า VCT แถมได้ Attack กับ Speed ด้วยนะครับนะไล่ skill ไวขึ้น แล้วก็เอาไป combo การ์ดหรือ item อีกเยอะแยะเลยที่ combo กับ DEX นะครับนะ แต่พอเป็น SHINKIRO เนี่ย มันมี status ใหม่เข้ามานะ ชื่อว่า Con DEX เลยอาจจะลดลงไม่ต้องลงถึง 120 ก็ได้ แต่ถ้าใครที่เล่น combo การ์ด combo ของอะไรเงี้ยก็ลงไปตามนั้นเลยก็ได้ครับนะ120 หรือ100ก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็อาจจะลง 120 เพราะว่า combo การ์ดนะ ก็ต้องรอดูก่อน สำหรับ Luck นะครับผมสำหรับค่านี้เมื่อก่อนและปัจจุบันถ้าไม่ combo การ์ดไม่ combo อีกา มักไม่ค่อยอัพกันนะครับนะ แต่พอมี combo ก็อัพสัก100 120 125 กันบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าใครไม่มีของ combo ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับสำหรับ Luck เนี่ยอนาคตค่อยอัพก็ได้ถ้ามีรีฟรีมานะ เพราะว่า SHINKIRO เนี่ยเมื่ออัพ rebalance เวอร์ชัน3นะครับจะมี skill ติด cri นะครับก็น่าอัพนะ อัพ 125 เพื่อไป combo การ์ดหมาเอจิเกฟเฟนก็ได้นะครับนะ เพราะนินจามันมี skill ทั้งโจมไกลโจมใกล้นะครับ และ cri ได้ในเวอร์ชั่น 3 ทำให้ SHINKIRO เนี่ยมันสามารถเล่น skill ใกล้กับไกลควบคู่กันได้นั่นเองนะ อันนี้ก็คือเป็น status ช่วงเวล1ถึง200นะครับนะ หลัง 200 จะเป็นค่าใหม่แล้วพอหลัง 200 มันจะเป็น stat แบบใหม่นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยสนใจอะไรนอกจาก POW กับ Con นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวคูณ skill หลักๆเลยนะสำหรับ POW SHINKIRO ตัวคูณส่วนใหญ่เป็น POW นั่นเองทำให้ตีแรงขึ้นมากๆสำหรับอาชีพเสริม เพราะถ้าอาชีพเสริมไม่มีของ buff damage มันก็ไม่ได้เวอร์วังมากนะครับนะ แถมเลือดน้อยอีกด้วย damage ก็อยากได้เลยเป็นที่มาของคนส่วนใหญ่ที่ทำให้มองข้ามการทำให้ตัวอึดขึ้น เพราะถ้าของไม่แรงเนี่ยก็ต้องเน้น status ให้แรงไว้ก่อน พอเราลง POW เต็ม100ใช่ไหมครับมันก็ยังมี point เหลือส่วนค่าอื่นเอ้ยเรามาทางสาย attack แล้วเนี่ยเราจะไปลงอย่างอื่นก็เสียดายใช่ไหมล่ะก็แนะนำลง Con ต่อเลยครับนะสำหรับคนที่ไม่มีหูอิมยังไงถือว่าเป็นของดีนะครับทำให้คุณได้ค่าฮิตนะครับค่าหลบนะแล้วก็ P attack นะครับซึ่งเยอะมากๆนะสำหรับ P attack ทำให้ลงแล้วแม่นด้วยแรงด้วยนั่นเอง ถือคติที่ว่าการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับยัด damage แม่งเลย <laughs> ยัดไปเลยนะครับนะสำหรับ status นะครับที่อธิบายทั้งหมดนะครับเห็นตัวเลขด้านซ้ายไหมอันนี้คือยกตัวอย่างมาว่าอัพเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวจะมียกตัวอย่างให้ดูนะครับนะว่าอัพแบบนี้ใส่อะไร อัพแบบนี้ใช้อะไรอันนี้อิงจากบิวของตัวผมเองนะครับที่งบไม่ได้เยอะมากนะ การอัพ status เป็นการอัพเฉพาะบุคคลนะครับเนื่องด้วยจากของสวมใส่และการ์ดแต่แนวทางการอัพเนี่ยหลักๆก็คือสายการเล่นของ SHINKIRO นั่นเองนะครับนะจากอธิบาย status ไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็นบิวของสวมใส่และ status ของผมเองนะจริงๆของผมบิวไว้2เซตนะครับระหว่างเซตแรกนะครับ กับเซตที่2นะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใส่การ์ดเสื้อและ muff อันไหนนะครับนะยังตัดสินใจอยู่นะครับผมมาดู status กันก่อนแล้วกันนะสำหรับบิวแรกนะครับที่ผมบิวไว้คือใส่เท้า Temp แน่นอน strength ต้อง120นะครับผมและผมก็จะใส่หูอิมในอนาคตด้วยนะครับก็ เก็บตังค์อยู่นะครับผมแน่นอนว่า AGI ก็ต้อง120เหมือนกันนะ120 2อันแล้วนะและทีนี้ด้วยความตัวบางของผมเนี่ย VIT ผมลง VIT ไป100นะจากเซตนี้ที่ผมบิวมันต้องลง DEX 120ใช่ไหมครับถึงจะได้ set card แบบคุ้มๆก็คือโจมไกล 55% เนาะนั่นทำให้ผมไม่สามารถลง VIT 120ได้นั่นเอง VIT ผมเลยลงไว้ที่100นะครับนะส่วน INT นะครับแน่นอนทำไมผมถึงลง50เลยเพราะ combo card เซตนี้มันลด SP 25% นะครับเลยทำให้ผมลง INT เพื่อมาทดแทนนิดนึงก็สำหรับ DEX นะก็เป็น status หลักของผมอีกอันนึงอัพ120นะครับเพื่อเอา combo card ให้ดีที่สุดนั่นเองก็คือโจมไกล 55% นะแล้วก็เอาลดไล่จาก DEX เนี่ยนิดนึงนะครับนะทำให้เราเล่นได้คล่องตัวขึ้นไล่เร็วขึ้นนะครับนะส่วน Luck นะครับจากการอัพ status ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมอยากให้เลขสวยไงไม่เหลือเศษใช่ไหมพอเหลือเศษผมก็มาเท Luck เพื่อเอา attack เอาอะไรนิดหน่อยนะครับนะแค่นั้นเองนะครับอ่ะเรามาดู status ที่2กันนะครับนะเนื่องจากบิวแรกอ่ะมันล็อกเรื่อง DEX ใช่ไหมผมอยากได้ DEX มันจะได้ combo card ให้สุดๆนั่นเองนะทำให้ลด status ลงจาก DEX ไม่ได้นะครับเลย DEX ต้องเป็น120พอมา status อันนี้นะครับผมก็จะลด DEX เหลือ100เท่านั้นแล้วไปลง VIT 120แทนนะครับเพื่อเอาเลือดทำให้ตัวอึดขึ้นนั่นเองแต่จากการสลับแบบนี้แล้วเปลี่ยนการ์ดที่ผมบิวไว้คือเฮลมุตกับคลักมันก็แรงน้อยกว่าบิวแรกนั่นแหละแต่บิวเนี้ยได้เลือดมาประมาณ 5-6 พันนะอาจจะทำให้เลือดเยอะขึ้น <laughs> แต่ damage เบาลงนั่นเองแต่ก็โดนแรงขึ้นเพราะคลักนะครับจากการลากมอนเนี่ยมอนส่วนใหญ่มันตีเป็นท่าธรรมดาใช่ไหมคลักเนี่ยมันลด natural 10 เปอร์นี่ยังเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมยังเลือกอยู่ว่าจะเอาบิว1หรือบิว2ดีสำหรับตัวผมนะครับนะอันนี้คือยกตัวอย่างบิวที่ส่วนตัวผมใช้และ status ที่ผมใช้นะครับนะใครที่ใช้ของเหมือนผมอาจจะลงแบบผมได้หรือใครที่ใช้ต่างจากผมต้องปรับเปลี่ยนเอานะครับนะแต่หลักๆเลยก็คือ Strength VIT DEX นะครับหลักๆนะครับที่สำคัญนะสำหรับอีก2บิวนะครับไม่มีอะไรแค่ทำให้ดูเฉยๆว่าสำหรับคนที่เล่นเท้า Exo เนี่ย มันทำให้ประหยัด status ไปได้เยอะอยู่นะครับทำให้มีทางเลือกในการอัพมากขึ้นนั่นเองนะครับนะส่วนอีกสายนึงนะครับสำหรับสาย cri นะอันนี้ก็บิวเล่นๆนะครับ เพราะว่ามันอีกนานคิดว่าอีกสักพักใหญ่ๆกว่าจะมานะครับเวอร์ชันที่3เพราะว่า เวอร์ชัน2ที่จะเข้าก็คือสิ้นเดือนนี้เนาะ อีกนานนะครับก็เลยบิวเล่นๆไว้ก่อนเผื่อตอนนั้นอยากเล่นสาย cri อะไรเงี้ยของก็อาจจะเปลี่ยนครับแต่ status ก็อาจจะต้องลง Luck เป็นหลักอยู่แล้วนะครับนะเพราะเล่นสาย cri เนาะ สำหรับ skill ก็จะมีแนะนำ2แบบนะครับสำหรับคลาสนินจากับคางิโร่นะครับช่วง1 ถึง 200นะคนที่มี item กับไม่มี item จับคนละแบบกันนะครับนะเอานะครับเรามาดูการอัพ skill แบบที่1กันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีลาเซนหรือเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่จะรอไปเล่น skill คลาส SHINKIRO เลยนะครับนะอันดับแรกนะครับเริ่มมาเป็นนินจาใช่ไหมเราก็ให้ลงโทชูริเคนเวล1ก่อนนะครับจากนั้นไปลงนินจา mastery สักเวล5นะครับผมแล้วก็กลับมาไล่โทคุไนเวล5แล้วก็ลงโทฮุมะเวล5นะครับผมพอโทฮุมะเวล5ปุ๊บกลับไปลงนินจา mastery เวล10นะครับพอหลังจาก mastery เวล10นะครับผมก็ไปลง dagger throwing นะครับเวล10นะต่อมา flip ทาทามินะครับอัพแค่1พอทางผ่านนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเมื่อเรากด flip ทาทามิเราจะติดฮิวมานะครับ3วินะก็ถือว่าใช้ได้นะครับต่อมา Shadow Leap นะครับเป็น skill ที่เอาไว้กระโดดจากการมุดนะครับคือเรามุดอยู่แล้วกดใช้เนี้ยมันจะกระโดดนะครับผมอัพเวล5ทางผ่านนะ Hash Slasher ทางผ่านพอเวล5นะครับผม Shadow Slash ทางผ่านเวล3แต่ตัวนี้ต้องอัพเวล5นะครับเพื่อไปทางผ่านของอาชีพคางเงโร่นะก็คือสกิลมุดต้องใช้ Shadow Slash เวล5นั่นเองนะแล้วเรามาดู Mirror Image นะครับผมสกิลนี้เป็นสกิลที่ทำให้เราหลบการโจมตีกายภาพได้นั่นเองนะที่เลเวล9จะหลบ 5 ครั้งนะครับแล้วก็อยู่ 220 วินะซึ่งเวล9กับเวล10เนี่ยมันต่างกันแค่ 20 วิอัพเวล9ก็พอแล้วนะต่อมานะครับชิกดะหรือจักรจันนะครับผมทางผ่านมันคือเลเวล4เราไม่ต้องไปยุ่งมันครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะตัวนี้นะใช้แค่บางครั้งเฉยๆนะครับให้เรามาเอา point ที่เหลือมาลง Ninja Aura ให้หมดเลยนะครับผมเป็นเวล5เนาะก็ point ก็จะครบ 69 point นั่นเองนะต่อมาเรามาดูที่คางเงโร่นะครับอันดับแรกเลยนะเปลี่ยนคางเงโร่ปุ๊บเนี่ยเรามี job ปุ๊บเราอัพ Earth Charm ก่อนเลยนะเพื่อเพิ่ม damage คุณก็ใช้โทคุไนโทฮุมะเก็บเวลไปก่อนช่วงแรกนะครับลำดับต่อมาเมื่อคุณอัพ Earth Charm แล้วแนะนำอัพ Soul Ring เวล1ก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็มาอัพ16 ราตรีเวล3นะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปอัพ Soul Ring สักเวล5ก็ได้นะครับส่วนใครที่มียาปั๊มมียากด mana นะครับ Pure Soul นี่อัพไว้หลังสุดเลยก็ได้นะให้มาอัพตัว damage นี้ก่อนนะครับฝั่ง Illusion Shadow Shadow Tumbling นะครับไปถึง Shadow Warrior นะก็แนะนำอัพทางผ่านไปก่อนนะครับทางผ่านก็จะใช้เป็น Shadow เวล1นะครับผม Tumbling เวล2 Empty เวล3นะครับแล้วก็ลง Shadow Warrior นะครับ เลเวลของ Shadow Warrior จะต่างกันแค่ระยะเวลา buff เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เรื่อง Double Attack อันนี้ตัดทิ้งนะครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Double Attack นะก็ลงให้สักเวล2ก็พอนะครับอยู่นาทีครึ่งก็พอแล้วนะ แล้วก็ค่อยกลับมาลง Soul Ring เวล10นะครับพอเราได้ damage เต็มแล้วได้ลดไล่แล้วนะครับได้ตัว buff damage แล้วก็ไปลง Pure Soul ก็ได้นะ Pure Soul เวล5ถือว่าเป็นสกิลของดีนะครับเราสามารถรีเลือดและ mana ตามเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมที่เลเวล5รีเลือด 10%ต่อวิรี mana 5%ต่อวินะครับถือว่าเป็นสกิลที่ดีแล้วก็ ระหว่างรีนะครับระหว่างกด Pure Soul มันจะมีโอกาสหลบสกิลเวทด้วยนะย้ำว่าสกิลเวทเท่านั้นนะครับอันดับต่อไป point เหลือทำอะไรนะครับผมก็กลับมาไล่ลงเป็น Cross Slash ก็ได้เผื่อช่วง 175 ใครเล่นของฟรีก็ใช้ Cross Slash ได้นะครับนะเผื่อถ้าเล่น Soul Ring ไม่ไหวก็เล่น Cross Slash ไปอัพ10เลย แล้วก็ไอเนี่ยมันทางผ่านของ Cross Slash อยู่แล้วก็อัพไปเลยนะครับ point เหลืออีกอัพคูไน Explosion เอาไว้ใช้อัพ Splash เอาไว้ใช้ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแนะนำจากผมนะเผื่ออนาคตด้วยแล้วก็เผื่อตีบอสนะครับก็ให้อัพธาตุ charm ทั้งหมดนะครับไฟน้ำลมนะครับดินเราอัพไปแล้ว แล้วก็อัพ Release Ninja Spell นะครับผมแล้วก็สกิลสำคัญ Cast Ninja Spell นะการใช้งานผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไว้ทางด้านขวาไว้ให้นะครับก็อัพไปเลยนะทีนี้เรามาดู point เราจะเหลืออีกเยอะนะครับให้ทำอะไร อันดับแรกนะครับให้ลง Illusion Shadow เวล5ไปเลยนะครับนะสกิลนี้จะเป็นการเรียกหุ่นชิโนบิเอามาล่อมอนนะครับซึ่งเวล5จะทำให้เลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ cooldown ลดลงนะครับผมถือว่าเวล5ได้ใช้นะครับอันต่อมา Shadow Tumbling มันเป็น skill wall skill ขุด แต่เราต้องอัพเวล5นะครับ เผื่อบางคนอยากได้ buff พระจันทร์จากอาชีพโอโบโรตัวผู้หญิงนั่นเองนะ ตัวนี้อัพเวล5นะครับ แล้วก็ใครที่มีงบซื้อมีดคิริข้างหลัก คาเซข้างรองบวก9บวก9นะครับ จะได้ buff พระจันทร์เมื่อเราอัพ Shadow Tempering เวล5นั่นเองนะ จะสามารถช่วยเพิ่ม damage ได้ ใครที่ใช้สลับ buff จนชินแล้วจะดีมากๆนะครับ อันต่อมา Empty Shadow นะครับผม skill นี้ถือเป็น skill เด็ดของคางเงโร่เลย เพราะว่ามันสามารถกันสะท้อนได้แล้วก็ปิด Max Pain ได้นั่นเองนะ อัพเต็มไปเลยนะครับทีนี้เรามาดู point เราเหลือใช่ไหมครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือนี่นะครับ 16 ราตรีเราอัพเวล5ไปเลยนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีหินคางเงโร่ส่วนหัวที่ combo กับ SHINKIRO ส่วนหลังนะครับ จะได้ damage เพิ่มนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับเมื่ออัพ 5 แล้วใช้งานแค่เลเวล3พอ เพราะว่าหินคางเงโร่ในอนาคตมันจะนับแค่การเรียนก็คือเรียนถึงเวล5นะครับ ได้ damage ตามหินแล้วนะ แต่เวลาใช้งานเราใช้แค่เลเวล3พอนะครับ เพื่อ cooldown จะได้วนทันนั่นเองนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมแนะนำนะครับผมให้อัพ5ก็คือ Right Hand Mastery นั่นเองนะ อัพ5ไปเลยครับ เพราะว่าอนาคตจะมีตัวหินคางเงโร่ combo SHINKIRO นั่นเอง เราได้ damage นั่นเองนะ ทีนี้ point คุณก็ครบแล้วสำหรับตัวโอโบโรนะ ใครที่เล่นตัวผู้หญิงนะครับ skill คาร์ดโอโบโรอัพประมาณนี้ก็ได้นะครับผมก็จะเน้นไปที่ skill พระจันทร์นะครับ เน้นเวล5นะ ที่เหลือก็อัพ33นะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับนะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ อันต่อมานะครับผม SHINKIRO นะครับ ที่ผมเคยพูดไปทั้ง SHINKIRO ทั้ง SHIRANUI สายกายภาพนะ ตอนปัจจุบันนี้ผมยังแนะนำให้เล่นสายโจมไกลไปก่อนนะครับ เพราะว่าสายโจมใกล้มันเล่นยากมากๆนะครับผม แต่ถ้าใครชอบความท้าทายจะเล่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยนะอันดับแรกนะครับ แน่นอนเลยมินเลดนะครับอัพเวล1นะครับ skill นี้เอาไว้เรียกร่างเงานั่นเองนะ ตามที่แนะนำ skill ไปในคลิปก่อนนะครับ ต่อมาให้เราดู skill 3ซ้ายล่างนะครับ3อัน อันนี้เป็น skill เสริมอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมให้เรามาดู skill หลักก่อนก็คือ skill damage นั่นเองนะ แนะนำเพื่อนๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองด้วยให้เล่นสายคูไนและดาวไปก่อนนะครับคูไน Distortion นะครับเมื่อเราอัพเนี่ยมันจะใช้สูตรคูณของ Reflection ด้วยนะครับนะนี่ก็คือ skill ที่ 3 พออัพ skill ที่ 3 มันก็จะไปเชื่อมกับ skill ที่ 2 ด้วยนะครับนะประมาณนี้ก็คือเชื่อมกันหมดเลยนะคูไน Distortion รายละเอียด skill ผมลงคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับผมสายกายนะครับให้อัพเต็มให้หมดเลยนะสองสายนะครับ คูไน Rotation คูไน Reflection นะครับผม คูไน Nightmare นะครับแล้วก็ฮูมะ Grab นะครับต่อมาฮูมะ Shuriken Contact นะครับผมอัพเต็มไปเลยนะเพราะว่ามัน combo กัน ฮูมะ Shuriken Grab นะครับเมื่อเราอัพ Contact จะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับฮูมะ Shuriken Contact นะครับเมื่อเราอัพ Shuriken Grab นะครับจะทำให้ Contact แรงขึ้นนั่นเองนะก็คือมันเชื่อมโยงกันนะครับนะ อัพ Distortion นะครับอัพ Reflection ก็ทำให้ Distortion แรงขึ้นนะครับ Rotation นะครับอัพ Distortion จะทำให้ Rotation แรงขึ้นนะครับ อัพ Rotation Reflection จะแรงขึ้นนะครับมามันก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill นะครับ point เหลือ 2ทำอะไร แนะนำลง Infiltrate 1 นะครับผม Melt Away 1 นะครับ เพื่อที่เราจะใช้แบบโดดเข้าหามอนทำให้เราวิ่งไวขึ้น 2 วิ อันนี้ก็เหมือนกด Fence Bomb นะครับ วางที่พื้นจะวิ่งไว 2 วิ เช่นกันเอาไว้เป็น movement นะครับผมสำหรับ skill ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับสายตีใกล้นะครับ ผมจะแนะนำเป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับมี raid ทางผ่านนะครับผมแล้วก็เรามาดูที่ Shadow Hunting นะผมอยากแนะนำว่าให้อัพแค่ทางผ่านก็พอนะ บอกเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ เชื่อผมเถอะก็อัพทางผ่านไป 3 นะครับ แล้วก็ Shadow Dance อันนี้ถือว่าเป็น skill หลักได้เลยนะครับ อัพเต็ม 10 นะครับผม เพราะว่ามันออกรอบตัวนะ ถือว่าใช้งานได้ดีที่สุดนะครับ ในบรรดาของสายตีใกล้นะตอนนี้นะ อันดับต่อมา Shadow Flash นะครับทำให้ Shadow Dance แรงขึ้นนั่นเองนะ อัพเต็ม 10 ไปเลยแล้วก็ต่อมาก็ ulti นะครับ ulti นะ สายใกล้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับผมให้อัพ Infiltrate นะครับ 5 เลยนะสำหรับสายตีใกล้นะครับ ผมเอาไว้กระโดดเนาะ Melt Away เวล1พอนะครับผมแล้วก็มาผสมผสานสายตีไกลนะครับ Kunai Distortion นะครับผมทางผ่านเวล3ก็พอแล้ว แล้วก็อัพ Rotation เต็ม 5 นั่นเองนะทำให้เราได้พิวขึ้นนั่นเองพอเราอัพ Rotation เต็ม 5 แล้วนะครับ ไปลง Huma Shuriken Grab นะครับผมมีคำอธิบายว่าทำไมถึงลง Huma Grab นะครับ Huma Shuriken Grab ตัวนี้นะครับจะสามารถทำให้ติด Nightmare ได้นั่นเองนะแล้วก็วางเป็นบ่อระยะไกลนะครับซึ่งเอาไว้ใช้เก็บ AP ได้ด้วยนะครับ ติด Nightmare ได้ด้วยทำให้เราเล่น ulti Shadow Nightmare ได้แรงขึ้นนั่นเองนะInfiltrate เวล1ลดลงมาเหลือ1นะครับ แล้วลง Melt Away เป็น 5 แทน จะทำให้มี skill Movement เพิ่มไว้ใช้งานอีก 2 ท่านั่นเอง Melt Away อัพเวล5เพื่ออะไร เพื่อลด cooldown ให้มันใช้ได้ไวขึ้นนั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเล่นตีใกล้จริงๆนะ แนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับผมหรือคุณจะใช้แค่ Rotation Shadow Dance แล้วก็ ulti ก็ได้นะครับนะ แค่นี้ก็น่าจะเหลือแล้วสำหรับ skill ตีใกล้นะครับผมเราก็มาถึงการอัพ skill แบบที่ 2 แล้วนะครับสำหรับคนที่มีลูกแก้วลาเซนและเล่น Soaring combo หมวกเลสซิ่งนั่นเองนะครับนะมาก็อัพเหมือนเดิมครับNinja Mastery 10 นะครับผม Ninja Aura 4จิกระ4ทางผ่านนะ แล้วก็ Mirror Image 9 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ปรับเปลี่ยนแค่ว่าลด Ninja Aura ลงมา1 point นะครับผม มาลงโทคอยนั่นเองนะ เพื่อเป็นทางผ่านไปยังคลาสต่อไป ต่อมานะครับ ทุกอย่างอัพเหมือนเดิมนะครับ นี่3โอเค ประมาณนี้ผมอัพให้ดูก่อนนะ Soaring 10 นะครับผม มาแล้วเรามาดูลาเซนกันนะครับสำหรับลาเซนนะครับผมต้องการ Illusion Shadow เวล5นะจะทำให้ skill Soaring กับโทฮุมะชูริเคนคลาสแรกแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม กราฟ5ไปเลยนะ อันดับต่อมาเมื่อเรียนรู้ Illusion Shock ถึงเลเวล5จะลดปริมาณการใช้ SP ของ Soaring ลง 10 หน่วยนะครับ และลด cooldown ลง 0.1 โอ้โห โคตรน้อยเลยนะ 0.1 ไม่เป็นไรครับ อัพครับนะ นี่ครับช็อค5ก็จะใช้ bandwidth 2ทางผ่านนะครับ ต่อมาเมื่อเรียนรู้ skill Rapid Throw ถึงเวล 10 นะครับ เมื่อโจมตีทางกายภาพจะมีโอกาส 4%ที่จะดูดเลือด 4%จาก damage ที่ทำได้ ถือว่าดูดเลือดเบิ่มๆนะครับ อันนี้อัพ Rapid Throw นะครับ ต้องใช้มาคิบิชิเวล 3 นั่นเอง ก็อัพเต็ม 10 ไปเลยนะครับ อันต่อมาเมื่อเรียนรู้ Pure Soul ถึงเวล 5 อันนี้ไม่จำเป็นนะพอเราอัพ Pure Soul 5 อยู่แล้ว ก็จะมีปัญหาเรื่อง 16 ราตรีนั่นเองนะ เมื่อเราใส่ลาเซนและอัพ Pure Soul 5 มันจะลด cooldown 16 ราตรีลง วิธีแก้นะครับ เปลี่ยนประดับจากลาเซนเป็น City Map ก็ได้ แล้วค่อยกด buff 16 ราตรีแล้วค่อยเปลี่ยนกลับไปเป็นลาเซน เดี๋ยวจะมีวิธีใช้ให้ดูนะครับผม อันต่อมาเมื่อเรียนรู้ skill Soul Cutter ถึงเลเวล5จะทำให้ skill Soaring นะครับลดไล่ลง 100%นั่นเองนะ แต่ damage จะเบาลง 40%ถามว่าอัพไหมอัพครับ ก็จะใช้ทางผ่านเป็น Shadow Hiding นะครับ1 Cross Slash 2 แล้วก็ Soul Cutter 5 นั่นเองนะทำให้ point เหลืออีกนะครับผม ทีนี้ก็จะมาดู Shadow Tempering อัพเพื่อเอา skill buff พระจันทร์นั่นเองนะ ก็อัพ5ไปเลย point ก็เหลือ Shadow Empty นะครับ อัพทางผ่านดูก่อน 3 นะครับ Shadow Warrior อัพแค่ 2 ก็พอนะ แล้วก็ลง Empty ให้เป็น 5 point ก็จะครบนะครับ เผื่ออนาคตใครที่เล่นลาเซนชุดนี้อยู่อาจจะต้องเปลี่ยนบ้างนะ เพื่อปรับไปเล่น 16 ราตรีเวล5 Right Hand เวล5เพื่อเอาหิน combo หินนะครับ ก็อาจจะลดลงพวกช็อคลง ลดดูดเลือดลงนะครับ เพราะว่าอนาคตอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้สำหรับเวล100ถึง200 เท่านั้นนะ เพราะว่าหลัง 200 เราจะใช้ skill คาร์ SHINKIRO แทนนะครับ อันนี้เอาแค่นี้ก่อน ถ้าอนาคต patch หินมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือสำหรับ skill คนที่มีลาเซนนะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมครับ ข้างล่างก็เหมือนเดิมมี rate 1นะ สายตีไกลนะครับอันนี้ นี่ เหมือนทุกอย่างครับ ต่างแค่ตรงโซนของคาเงโรเท่านั้นนะ ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัพ status และ skill นะครับ อันนี้คือไกด์แนะนำเบื้องต้นเฉยๆนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับเปลี่ยนตามสไตล์ตัวเองได้นะครับ ตาม item ของตัวเองนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการแนะนำของเบื้องต้นเตรียมตัวเข้าสู่คลาส SHINKIRO นะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าเตรียมตัว คอร์สฟ้า คอร์ส Shadow ต่างกันยังไง ดาวฟรี ชุดอีเดน ชุด 150 สามารถเล่นได้ถึงไหนนะครับ ก็รอติดตามชมในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เจอกัน